ปลาซาบะหนังกรอบๆเสิร์ฟคู่กับข้าวคลุกน้ำพริกกะปิแล้วจะเป็นยังไงไปดูกัน ข้าวที่ดีจะทำให้เมนูนี้รสชาติของข้าวในแต่ละคำมีความอร่อยมากขึ้นครับข้าวหอมมะลิเบญจรงค์ครับเป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% นะครับอย่างแรกนี่มีความนุ่มหุงขึ้นหม้อและเมล็ดเรียงตัวสวยครับแนะนำเลยครับตัวนี้รับรองขายดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการหุงข้าวกันเลยนะครับ ส่วนวิธีหุงข้าวสำหรับเมนูนี้นะครับจะใช้ปริมาณน้ำที่น้อยกว่าปกตินะครับเพื่อทำให้ข้าวเรียงเม็ดสวยขึ้นนะครับและเวลาเราคลุกตัวน้ำพริกจะได้ไม่แฉะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำพริกกันเลยดีกว่าครับผมใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับลงเครื่องปั่นเลย แล้วก็ทำการปั่นเลยครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ใส่ตัวมะเขือพวงนะครับผมเพื่อเพิ่มรสชาติให้ตัวน้ำพริกเรามีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วครับผมน้ำพริกของเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวไข่เจียวชะอมนะครับผม ไข่ชะอมเรานะครับเราก็ปรุงรสชาติเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราปรุงเยอะจะทำให้ตัวน้ำพริกกะปิเรามีความเข้มข้นมากเกินไปนะครับผม เราต้องใช้ไฟแรงตอนแรกนะครับแล้วเราก็หรี่ไฟนะครับเป็นไฟกลางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงตั้งแต่แรกจนจบเนี่ยจะทำให้ตัวด้านนอกคือกรอบเกรียมจริงแต่ด้านในยังไม่สุกนะครับผม แล้วเราก็จะได้นะครับไข่เจียวชะอมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำปลาซาบะนะครับวันนี้เราจะทำทั้งจี่แล้วก็ทอดกรอบนะครับผม ที่เราใส่มันพืชเพราะว่าจะทำให้ตัวปลาซาบะเรามีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกเราคลุกเกล็ดขนมปังก่อนนะครับ แล้วก็คลุกแป้งนะครับ แล้วก็กลับมาคลุกเกล็ดขนมปังอีกรอบหนึ่งเพื่อทำให้ตัวเกล็ดขนมปังติดมากขึ้นนะครับ ระหว่างทอดนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าจะทำให้ตัวปลาเนี่ยแข็งกระด้างได้เราใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางๆนิดนึงนะครับผม ลงด้านหนังก่อนนะครับ ตอนจี่ปลานะครับเราอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงปลาจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกนะครับผม หอมมากครับ มาเริ่มลวกผักกันเลยนะครับ เราก็นำมาช็อกกับน้ำแข็งนะครับ ช็อกประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดจานกันดีกว่านะครับผมวางน้ำพริกกะปินะครับตรงกลางเลยครับผม การจัดจานให้สวยนะครับจะทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราทั่วไปจานนี้อาจจะมูลค่าไม่มากนะครับแต่ถ้าเราจัดจานได้สวยจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้จานนี้มากขึ้นนะครับ ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิปลาซาบะ อร่อย